ให้ทายว่าถาดนี้ราคาเท่าไหร่ บอกเลยว่าว้าวมาก แถมยังมีกิจกรรมให้ทำเพียบ บรรยากาศร้านคือดีสุดๆ ปักหมุดมาเลยที่ฮักนา Cafe อยู่ในตำบลท่ามะขาม จังหวัดกาญจนบุรี เปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่ม เป็นร้านอาหารและคาเฟ่ท่ามกลางวิวภูเขาวิวทุ่งนาสีสวย โซนที่นั่งมีให้เลือกทั้งแบบ indoor และ outdoor แนะนำนั่งซุ้มกลางสระน้ำสีฟ้าชิลมาก แล้วอาหารเขาก็มีให้เลือกหลากหลาย เสิร์ฟแต่ละจานมาแบบจัดเต็ม โดยเฉพาะยำแปซิฟิกถาดนี้ 899 ส่วนตัวเราว่าคุ้มมาก คือถาดนี้ถาดเดียวก็เอาอยู่กินได้หลายคนเลย แล้วรสชาติคือจัดจ้านทำถึงเกิน กุ้งแม่น้ำเผาหอยนางรมยักษ์จากสุราษฎร์ก็สดเนื้อหวานฉ่ำพวกยำส้มตำก็แซ่บอยากกินรสชาติไหนก็บอกเขาได้เลย คือดีทุกเมนูไม่รู้จะกินอะไรก็สั่งตามเราเลยจ้า ส่วนเมนูขนมหวานและเครื่องดื่มเขาก็มีด้วยนะ รสชาติดีเหมือนกัน แล้วกิจกรรมไฮไลท์ห้ามพลาดต้องมานั่งรถไฟจิ๋วชมวิวคนละ 60 บาทเล่นได้ 3 รอบ หรืออากาศร้อนๆอยากเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำที่นี่เขาก็เพิ่งเปิดโซนใหม่ มีเครื่องเล่นให้ด้วยถูกใจเด็กๆกันแน่นอน แนะนำให้มาช่วงเย็นบรรยากาศคือดีสุดๆ ใครมาเที่ยวเมืองกาญก็อย่าลืมแวะที่นี่กันด้วยนะ